ต่างประเทศ <laughs> นานาชาติเขามองและมีข้อเสนอยังไงต่อการ
ครับ
ใช้สิทธิเสรีภาพทางการเมืองของไทยที่ไปในทางละเมิดนะฮะสหรัฐอเมริกาฮะเสนอให้แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยยกเลิกอัตราโทษจำคุกขั้นต่ำขณะที่ลักเซมเบิร์กเนี่ยแนะนำให้รัฐบาลไทยพิจารณาแก้ไขกฎหมายที่มีเนื้อหาจำกัดสิทธิเสรีภาพเช่น
อืม
112 และ 116 และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เบลเยียมแสดงถึงความกังวลต่อกรณีที่รัฐบาลไทยจับกุมผู้ชุมนุมและแนะนำให้รัฐบาลไทยแก้ไข 112 ให้สอดคล้องกับมาตรา
อืม
10-19 ของ สนธิสัญญาว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนะฮะไอร์แลนด์แนะนำให้รัฐบาลไทยยุติการจับกุมคุมขังนักกิจกรรมทางการเมือง
ญี่ปุ่นก็ด้วยฮะ
ญี่ปุ่นแนะนำให้รัฐบาลไทยปรับปรุงสถานการณ์สิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะเสรีภาพการแสดงออกและการชุมนุม
อืม
อังกฤษครับสหราชอาณาจักรนะฮะแนะนำให้มีการเปิดพื้นที่ให้พลเมืองและนักปกป้องสิทธิมนุษยชนรวมถึงเยาวชนพลเมืองทนายความสื่อมวลชนนักวิชาการเพื่อให้ได้ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกรวมทั้งการชุมนุมรวมกลุ่มกันได้อย่างเสรีทั้งในโลกออนไลน์และโลกจริง
ครับสุดท้ายนี้ให้พี่ถึกนะฮะ
มาลาวี
ครับ
แนะนำให้รัฐบาลไทยอบรมเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย ให้ปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมการชุมนุมให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล
อืม
เกาหลีใต้แนะนำให้ปรับกฎหมายและนโยบายเกี่ยวกับเสรีภาพการชุมนุมและการแสดงออกให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลและ ใช้กฎหมายป้องกันประกาศใช้กฎหมายป้องกันการบังคับสูญหาย
อืม
อีกหลายประเทศก็เรียกร้องให้ ยกเลิกโทษประหารชีวิตและส่งเสริมสิทธิเสมอภาคของผู้มีความหลากหลายทางเพศอันหลังนี้เขาน่าจะรับนะ
ครับ
คือ เมืองไทยเราเป็นประเทศที่แบบอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ไอ้สิทธิมนุษยชนด้านดัจจริตนี่เรารับ
ครับ โทษประหารชีวิตไม่รับ
อย่างเช่นการ
ยากเหมือนกัน
อืม
ความเสมอภาคทางเพศเนี่ย
ได้
LGBT อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อไปคุณจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ใช่ตราบใดที่ไม่มีปัญหาความมั่นคงกับรัฐ
อืม
เอ้า LGBT เป็นกปปสเยอะแยะไป
ครับ
<laughs>